ตีท้ายครัว
ช่วงตีท้ายครัวสนับสนุนโดย ปั๊มน้ำมิซูบิชิอิเล็กทริก
อันนี้จะเป็นห้อง
อันนี้คือมันยังไงฮะเนี่ย
คือก็ผมไม่เคยลืมที่มาว่าผมมายังไง
อ๋อคุณมาจากเล่นสิงโต
ผมเล่นสิงโต
อ๋อเหรอ
ผม
ไม่รู้เลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับเจ๊ผมมีคณะสิงโตเนี่ยอันนี้พี่ชูให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ตอนโอ้ยหลายปีแล้วครับอันนี้ก็เป็นห้องพระ
โอ้ห้องพระ
ใช่ครับอันนี้ก็พ่อแก่ที่ผมบอกนี่แหละผมก็สายมูย่อๆ
ใช่จำได้เลยที่ตอนนั้นจุดอะไรเนาะยังได้เลขเด็ดอยู่ปะ
คือล่าสุดผมก็ถูกมา ล่าสุดก็ถูก
อันนี้ก็คืออยู่หัวนอนเลย
ใช่
คุณทำถูกเพราะว่าทำเป็นสูงสุดของบ้าน
แล้วพ่อแก่เสียนั้นที่ผมบอก เนี่ยพ่อแก่ศักดิ์สิทธิ์มาก นั่นแหละครับที่พ่อพลมอบให้ผมมา นั่นแหละฮะ
ขออนุญาตเข้าไปดูในห้องนอนคุณหน่อย
เชิญครับ
โอ้โห
ประตูเป็นสไลด์
นี่
กลิ่นหอมมาก
ใช่ครับก็ห้องน้ำในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนึงครับไม่หรูหรามากมายพออยู่
รู้แล้วอย่างที่บอกห้องเนี้ย
ค่ะ
ไม่ได้นอนแค่2คน
ครับ
มีลูกที่เป็นหมาอีก1คน
เขานอนบนเตียงมากเขาอยู่ข้างล่างอยู่ในห้องพื้นที่ของเขาหมด
คุณนอนไหนอ่ะ
เตียงขนาดนี้นี่นอน2คนยังแคบเลยนะฮะเนี่ย
ข้างบน
เตียงเล็กมาก
จริง
6 นิ้วเฮ้ย6 ฟุต
6 ฟุตอะไรมัน
เล็กทำไมดูเล็ก
6 ฟุต6 ฟุตพี่
ไม่แต่ด้วยบอลตัวใหญ่ไงเนาะเราเลยรู้สึกว่ามันเล็ก
ใช่
จริง
แต่ผม
แล้วหมาอีกตัวหนึ่งอะเธอต้องรักกันมากเลยอะ
นี่ไหนๆครั้งที่แล้วเราไปเยี่ยมบ้านคุณ
มีชุดนอนอะไรให้ผมไหมฮะ
นี่เราเชื่อว่าคุณเป็นดาราที่ได้มาแล้ว 3-4 ชุดถูกต้องป่ะ
ไปทุกที่อะไปทุกบ้านไป
เนี่ยมีมามอบให้ไม่ว่าคุณจะนอนอยู่บนเตียงหรือวันไหนที่คุณโดนมาอยู่ข้างล่างคุณจะมีเพื่อนที่อบอุ่นแล้วก็นอนได้หลับอุ่นสบายมอบให้คุณเลยชุดเครื่องนอนโตโต้
โตโต้
ครับน้องถือให้น้องถือให้
อุ้ยของมากพี่ทิพย์ ไว้บนเตียงเลยไว้บนเตียงเลย
เดี๋ยวคุณได้เปลี่ยนเลยล่ะนี่แล้วมันเข้ากับห้องคุณพอดีนะสีเสือคุณดูดิ
ใช่ไหม
แล้วเขามีหลากหลายสีให้เหมาะกับห้องนอนในแต่ละห้อง
ถูก
ห้องข้างๆคืออะไรฮะห้องข้าง
ห้องข้างก็คือเสื้อผ้าฮะ
นะฮะพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
อาทิตย์พาไปหน่อยอาทิตย์
จะได้รู้ว่าแบบเราถ้าเราเป็นคารวะเราจำเป็นต้องมีห้องเสื้อผ้าแบบนี้
คุณต้องมีสิ
โอ้โหใหญ่โตขนาดนี้เลยนะฮะ
ฝั่งไหนฝั่งไหนของใครหรือว่าก็ปนๆกัน
อันนี้ฝั่งผม
อันนี้ฝั่งคุณ
มีแยกฝั่ง
ฝั่งผมอันนี้ฝั่งยู อันนี้จะเป็น
พี่บอลใช้กระเป๋าด้วยเหรอฮะ
ไอ้นะฮะ
พี่บอลใช้กระเป๋าด้วยเหรอ
ใช่ฮะไว้ถือเดิน
ว่าไป
ข้างบนนี่ห้องใครอีกอ่ะตรงเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นห้องพี่กระรอกพี่พีแล้วก็ลูกๆครับ
อ้าวทำไมพี่กระรอกอยู่นี่เลย
คือทำไว้ให้เขาเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมมีสาวๆเข้ามาอยู่ในห้องนี้ สวัสดีค่ะ
อ๋อก็คือทำห้องไว้ให้เขาเลย
ใช่ฮะ
ลูกสาว
สวัสดีครับ
ลูกสาวสองคนดูสิ
สวัสดีครับ
เปิดแมสให้ดูทีละคนเลยดีกว่าไอ้บอลอีกหน่อยมันจะต้องห่วงลูกสาวมากเลย
โอ้ลูกสาวสวย
อันนี้คือลูกพี่พีกับพี่กระรอกแต่คือเขาเรียกเราป๊าป๊าพ่อเพราะตอนนี้คือรุ่นลูกเราเลยอ่ะใช่
อายุเท่าไหร่กันชื่ออะไรบ้าง
18กับ19
16ค่ะ
16
ชื่ออเล็กซานเดรียค่ะ
ชานอนค่ะ
ชนอนพูดฝรั่งนะนำตัวแบบฝรั่งลูก
My name is Shannon.
ลูกครึ่งอะไรกัน
ลูกครึ่งอะไรลูก
Irish ค่ะ
ไอริชนะฮะเหมือนกับลูกคุณเลยแหละ
คือผมรักเหมือนลูกเลยอ่ะเขาน่ารักมากเขาน่ารักมากจากเจอแรกๆเขาจะไม่ค่อยคุยแต่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าได้สนิทสนมคือเขาเปิดคุยกับเรามากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามีความเอ็นดูกับเขามากๆน่ารักมากๆครับ
ทำไมรักพี่บอลเหมือนพ่อลูก
ป๊าป๊าเอาใจ
เรียกว่าป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊า
ป๊าป๊าเอาใจใส่คนรอบข้างเสมอแล้วก็คิดถึงคนอื่นตลอดเสมอค่ะแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานผ่านอะไรมาเยอะก็รักที่สุดแล้วค่ะ
ก็รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆค่ะแล้วก็มาหาป๊าป๊าบ่อยแล้วก็รักป๊าป๊ามากค่ะ
ใช่พวกหนูก็นอนที่นี่แหละค่ะ
อ๋อนี่คือเขาทำห้องนอนไปให้เลย
คืนนี้ก็นอน
คืนนี้ก็นอนนี่
ใช่ก็คือตั้งแต่วันที่ย้ายเข้ามาเด็กๆมาช่วยกันคือแบบช่วยกันย้ายบ้านช่วยกันทำของทำอะไรทำความสะอาดนู่นนี่นั่นดูแลกันหมด ไหนๆมาแล้วร้องโดดดีดงนี่ลูกร้องโดด
หัวใจไอ้หาบงดอกโดดดง
ลูกลูก
สวยไปหมด
อันนี้ก็จะเป็นสายฮา
อันนี้สอนให้เขาทำใช่ไหมเนี่ย
แล้วถอดแมสลูกไหนๆเอาเต็มๆลูกแจ้งเกิดไปลูก
พระอาทิตย์เชิญ
คือเมื่อกี้เห็นน้องเต้นแล้วสุดกลัวเลย
ให้พี่
สอนพี่ฮะสอนพี่
หัวใจไอ้ผ้าบงดอกเนโด
ฟังที่ไหนมาวะ
เดี๋ยวพี่
เราไม่ได้แกล้งเขาร้องกี่
ที่จริงแล้วเป็นคนตลก
อ้าวแล้วไหนนางแบบล่ะลูก
เนื้อที่หนูร้องกับที่พี่ได้ยินมันเหมือนคนละเนื้อ
เขาดูใน TikTok กันแล้วเขามาร้องให้ฟัง
ไม่ได้แกล้งอันนี้ร้องไม่เป็นจริงๆนะคะมาเป็นอย่างนี้เลยนะ
แต่มั่นใจได้เบอร์นี้เลยนะร้อง
เดินแบบโชว์ตาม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 ที่ตาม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 ที่ตาม
ได้
น้องอ่ะเนาะ
ชอบ
นี่
ได้
เดินทำไมหนูเตี้ยหรอ
อันนั้นเขาเนี่ยนางเอกตัวเล็กๆน่ารักอันนี้เขาเนี่ยนางแบบ
เขาจะแบบว่าพวกไอทีพวกแนวแต่งรูปแต่งอะไร
ขออนุญาตลงไปนั่งคุยข้างล่าง
คุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย
พ่อแม่ด้วยไป
พ่อแม่อยู่ข้างล่างเหรอ
นั่นน่ะ
ไป
ไปลูก
บอลจะเป็นคนที่ร่าเริงตลอด แต่ลึกๆข้างในเขาเนี่ยเวลาเขาอยู่คนเดียวดวงตาเขาเขาจะคิดอะไรเขาไปเรื่อยครับ แต่เขาเป็นคนที่ไม่แสดงอาการให้คนอื่นเห็น
จริงๆแล้วน้องเป็นคนเซนซิทีฟมาก ขออนุญาตนะคะเหมือนเรื่องที่ผ่านมาอย่างเงี้ย น้องอ่อนแอมาก
เรื่องราวเรื่องนี้มันสอนรู้ว่า ผมหันมาผมเจอใคร ผมเหลือใคร
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ